เป็นไงบ้างอากาศเย็นขึ้นไหมดีขึ้นดีขึ้น
ดี
ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนี่ย
ไม่ผิดหวังนะครับเลือกมืออาชีพมาติดตั้งให้
คิดว่าผมเลือกบริษัทไม่ผิด
ระหว่างพัดลมหลังคา BOKM 201 กับพัดลมแบบระบบธรรมดาลูกหมุนนะครับนี่คือลูกหมุนไม่ขึ้นเลย
ถอดเสื้อกันหนาวหน่อย
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่กับคุณเอกเจ้าของร้านชาบูพุงกางบุฟเฟ่ต์ เลยมาสะดวกถนนพัฒนาการ30เพิ่งเปิดมาใหม่แต่ว่าลูกค้ามาเนืองแน่นเยอะมากเลยครับก่อนติดเป็นไงพี่ร้อนมากไหมครับลักษณะ
การ 30
ข้างหลังครัว
คืออุณหภูมิ
ครับ
มันน่าจะอยู่ที่ 45 40 45 เลยแหละ
ใช่มันสะสมไงมันไม่มีทางออก
ใช่อุณหภูมิมันน่าจะอยู่ใน40
ฮะ
45เลยแหละคิดว่าถ้าติดแล้ว
เพราะมีเครื่องทำความเย็น 3-4 เครื่อง
ใช
เครื่องล้างจานแล้วก็ฮูดปิ้งย่างต่างๆควันเนาะ
่ คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้นะคิดว่าเราเลือกช่างมืออาชีพ
ครับ ครับ ฮะ ครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ที่ ที่มีความชำนาญคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้เลยแหละ
ครับ ฮะ ฮะ
ก็ต้องดู
เมื่อกี้ไปคุยกับลูกน้องพี่บอกว่าเมื่อก่อนก่อนติดตั้งร้อนจนเปียกเลยเหมือน่อาบน้ำเลยแต่ตอนนี้เขาบอกรู้สึกเย็นสบาย
ใช ใช่ใช่ รู้สึกเย็นคิดว่า
พอติดแล้วลมมันผ่านหูเย็นวูบวาบสบายเลยครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
โอเคครับ ครับเราขณะนี้เดินเข้าไปที่ด้านหลังร้านนี่ส่วนด้านหลังนะครับที่ต่อเติมเพิ่มเติมและเป็นส่วนของพื้นที่ครัวในการจัดเตรียมอาหารนะครับโอ้โหอุณหภูมิขณะนี้ร้อนมากนะครับใช้เครื่องวัดอยู่ประมาณ40กว่าองศานะครับก็ติดเป็นลูกหมุนระบายอากาศแบบธรรมชาติอยู่3ลูกนะฮะแต่ว่าไม่เพียงพอนะครับไม่ได้หรอกวัดปริมาณลมแล้วมันไม่มีอากาศเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเราทำการติดพัดลมรุ่น BOKM 201 นะครับทำการเปิดฝ้าเพดานหลังคาตัวรอนตัวฐานเข้าไปนะครับเดินระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ติดตั้งวางแผนเดินระบบตู้เฟืองไฟฟ้าต่างๆนะครับ นะครับผมกำลังทดสอบพัดลมให้พี่เอกดูนะครับว่า ตัว BOKM 201 มันดูดเป็นยังไงมันจะดึงอากาศวับขึ้นมาเลยพี่ เห็นไหมครับ
อืม
ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเลยอย่างต่อเนื่องอากาศขึ้นไปขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเห็นไหมฮะ ทุกตัวเลยทั้ง3ตัวดึงขึ้นอย่างนี้ อากาศก็จะไหลอัตรา อากาศจะไหลดึงไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้มาดูตัวเก่าของพี่เอกนะครับ ที่ร้านของทางร้านตัวนี้มันหมุนแต่มันไม่ดึงอากาศนะฮะ
อันนี้
ไม่ได้เลย
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยฮะ
ธรรมชาติ
ยิ่งไม่มีลมก็ยิ่งนิ่งเลย
ไม่มีลมอันนี้เป็นลูกหมุน
นิ่ง เรามาดูตัวนู้นนะครับ ทั้ง3ตัว ดูตัวต่อไปครับ แต่สักพักหนึ่งจะรู้สึกว่าเย็นสบายครับ ตัวนี้ก็ดูดวับขึ้นไป แรงฮะ
ลมแรง
ต่อเนื่องเลยครับ ลุง
ขอเสื้อกันหนาวหน่อย
<laughs> หนาวเลย <laughs> ดึงอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ขอเสื้อกันหนาวหน่อย <laughs> เออ ขอ
เนี่ยต่อเนื่องเดี๋ยวพี่ดูอีกตัวนะครับพี่เอกดูตัวนี้นะตัวเดิมของพี่ ตัวนี้ก็หมุนแรงนะตัวนี้มีลมธรรมชาติอยู่แต่ว่าไม่ดูดไม่ได้ผลอะไรเลย เห็นไหมฮะ
ถ้าลูกหมุนนี่มันต้อง เร็วกว่านี้อีกเยอะมันต้องหมุนเออใช่
ต้องเร็วใช่ลมต้องแรงกว่านี้แต่ลมบ้านเราเมืองไทยมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
เพราะ
มันติดเหมือนกับประดับเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็น่าเสียดายติด
ใช่
3-4 ลูกข้างบนก็ไม่หมุนนี่ผมแย่ที่โดนพัดลมไม่ดูดแล้ว ไม่ดูดเลย แต่ตัวนี้มันก็อยู่แค่นี้มันก็ดูดแล้วครับ เห็นไหมพี่แค่นี้ดูดแล้ว
โอเค
โอเคเรียบร้อยดีครับ <laughs>
ก็เสียงเงียบดีนะ
เสียงเงียบแล้วสักพักหนึ่งจะรู้สึกว่าเย็นสบายให้มันดึงอากาศไหลต่อเนื่องฮะ
เออ เนี่ยรู้สึกหนาวแล้วเนี่ย
หนาวเลย
เออ รู้สึกหนาวแล้วเนี่ย นะ โอเค
เราเปิดใช้งานได้ปกติเลยลองดู ฮะ
มอเตอร์มันอยู่ข้างตรงกลางใช่ไหม
มอเตอร์อยู่ตรงกลางเลยครับมอเตอร์อยู่ตรงกลางมอเตอร์อยู่
ก็ปกติเราก็
นี่ฮะ ไม่
ในการดูแลรักษาก็ไม่ต้องมีอะไรมากรอให้มันเสียอย่างเดียว
ดู ครับเอ้ยนี่ตัวโซนฮะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากเพราะว่า
คือเหมือนกับพัดลมทั่วไป
มัน เหมือนพัดลมทั่วไปฮะไม่ต้องไปดูแลอะไรมาก
เออ รอนอกจากว่ามันไม่หมุนเท่านั้นแหละเรียกช่าง
ใช่ครับถ้าไม่หมุนก็เรียกช่างได้เลย ครับ
โอเค
ไฟตกไฟเกินจะมี overload ในการตัดและป้องกัน ไม่ให้มอเตอร์เสียหายได้นะครับ โอเคขอบคุณมากพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับครับผมครับตอนเย็นช่วง
เป็นระบบสายพานเลยครับสวยงาม
คือ
สวยงามน่าทานทุกรายการเลย
ใช่ ก็
ฮะ
ประมาณ40 กว่ารายการรวมที่เคาน์เตอร์ก็จะประมาณ50
อ๋อพัฒนาการ30ไม่ไกลครับผ่านไปผ่านมาแวะมาทานได้เลยครับตรงนี้ <laughs> ที่นี่นอกจากขายดีแล้วยังใส่ใจดูแลลูกน้องนะฮะติดระบบระบายอากาศที่ครัวให้ลูกน้องด้วย
ถึง 5 ทุ่ม ในเครื่อง
เย็นสบายครับ
ดูดอากาศ
โอ้ร้านกว้างใหญ่นะครับ
ยังไม่เต็มถ้าเต็มมันก็ดี
ลูกค้าได้เยอะมากเลยยังมีที่นั่งอีกว่างมากเลยครับทีนี้ก็ในครัวก็จะเย็นสบายอากาศอุณหภูมิที่ร้อนสะสมมันก็จะถูกดึงออกจากข้างนอก
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีฮะรู้สึกสบายขึ้น
นะเห็นก็ได้เห็นผลละเพราะว่า
ไม่การถ่ายเทอากาศอย่างต่อเนื่องอากาศที่ร้อนสะสมข้างในมันก็จะโฟลว์ไหลออกฮะ
จาก ต้องเห็นผลละเพราะว่า คิดว่า
ไม่ผิดหวังนะครับเลือกมืออาชีพมาติดตั้งให้
คิดว่าผมเลือกบริษัทไม่ผิด <laughs>
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
คิดว่าผมเลือกบริษัทไม่ผิด
ครับครับ สุดยอดเลยครับ
เออ
ดีครับ
อากาศเย็นแล้ว
ถ้าติดพัดลมระบายอากาศก็เลือก
เออ
Padlomdee นะครับมาดำเนินการติดให้ ถ้าจะทานชาบูอร่อยๆก็พัฒนาการ30ครับของร้านพุงกางของเรานะครับ
ราคาประหยัดเลย 199บวก39
ราคาประหยัด 199บวก 39แล้วทุกวันนี้อย่างนี้ต้องทำธุรกิจดีแล้วก็ไม่แพง
เออ199บวก 39เลย ใช่
คุ้มค่าลูกค้านะฮะมันตอบโจทย์เขาจ่ายแล้วเขาคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่เอกที่ให้โอกาสเยี่ยมชมและใช้บริการของ
ครับครับผมครับ
Padlomdee นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ